สวัสดี พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน โอ้ย คิดฮอดคิดถึงพี่น้อง ลูกหลานสบายดีเนาะ <laughs> ยายสบายดี ยายได้มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง บ่พ้อกันดน บ่พ้อกันดน หลายฟ้าหลายปีแล้ว <laughs> อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อากาศหนาว ฝนตก ยายก็เลยมาเล่นนำกานต์ชัย ด้วยความคิดฮอดคิดถึงพี่น้อง อ้าว ต่อไปนี่ยายก็สิไปนำกานต์ชัยตลอดละ ให้พี่น้องซอยเบิ่งซอยแยง ซอยสนับสนุน พี่น้องหลายหม่องหลายบ่อน ไปเล่นหม่องใด เพิ่นก็ให้กำลังแรงใจอย่างล้นหลาม ยายก็ดีใจนำกับทีมงานสาวน้อย หลังจากงาน 13 นี่ ยายก็สิไปนำตลอดได้บัดนี้ เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้อง ในช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official Official นี่ล่ะ หรือว่ากานต์ชัยร้อยคลิป ขอบคุณทุกกำลังใจ ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ฝนตกฝนลง แนวนี้ก็รักษาสุขภาพ โอ้ย เปิดพัดลมก่อน มันร้อน <laughs> 13 นี่พี่น้อง 13 อย่าลืม 13 อย่าลืม อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ กันเอง บ่ต้องเกรงใจกัน 14 อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี มีแต่งานสอดแจ้งพี่น้อง งานสอดแจ้ง โอ้ย ยายหนาว ปิดก่อน เดี๋ยวปิด เดี๋ยวเปิด เอ้า อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ มาให้กำลังแรงใจกัน ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้ยินว่าพระเอกนี่มีแต่ผู้หล่อๆ นี่ แม่บักแผนจังซี่ โอ้ วัดศิวดล เข็มกมลไชยนี่ พ่อบักแผนนี่ โอ้ย ร้องเพลงสุดยอด โบวัชระจังซี่ นางเอก โอ้ย งามหลาย หลานยายเอง แอน อรดี นี่ก็หลานยาย พร ปิยพร เก๋สุภัตตา ปิยพร เมืองยโสนี่ โอ้ย หลาย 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 บุคลากรเพิ่นหลาย อย่าลืมมาให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ได้หยังกินแลงเนาะ ได้หยังกินแลง ยายได้นี่มา มื้อแลงสิเฮ็ดเวียก ยายก็สิกินนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> อาหารญี่ปุ่น นี่อาหารญี่ปุ่นซื้อมาแล้ว โอ้ย อาหารญี่ปุ่น <laughs> เป็นตาแซ่บ โดนๆ กินเทื่อแซ่บพี่น้อง มากินนำยายเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงยายสิไลฟ์สด ยายสิไลฟ์สดคุยกับพี่น้องแฟนเพลงในช่องกานต์ชัย ลำเพลิน เดี๋ยวเฮามาเว้านัวหัวม่วนกันยามแลง ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนาะ อาหารญี่ปุ่นยายมื้อแลง มีหลายแบบเด้อพี่น้อง นี่มีฮอดเส้นหมี่ เส้นหมี่ โอ้ย อยู่ผู้เดียวก็เป็นบ้า มาเยี่ยมยามถามข่าวซื่อๆ ดอก โอ้ ขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำ เสียงก็บ่มี เพิ่นซื้อนี่มาฝาก อุ้ย ซื้อเสื้อมาฝากยาย พุ้น สีนี่ อุ้ย คักขนาด มีแต่สีงามๆ นี่ สิใส่ให้เพิ่นเบิ่งบัดนี้ โอ้ย พุ้น พี่น้อง หมากพลู หมากพลู โอ้ย นี่ สามสี่โต คักขนาด ขอบคุณเด้อ ยายขอขอบคุณ ขอให้ย่อๆ ยิงๆ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง เลขอย่าไปซื้อหัวปอดมัน บ่ถืก หาแดกดาก เอา ว่ากันไป โอ้ย จั่งใดล่ะพี่น้อง ออกไปไสบ่ได้ ฝนตก ฝนรินแฉะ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  ไปกินข้าวก็เทิงไปเทิงแล่น บัดนี้ยายก็สิไปนำเรื่อยเด้บัดนี้พี่น้อง ยายก็สิไปลำนำได้บัดนี้ ยายสิไปลำนำ เห็นยายซุมื้อซุมื้อ อย่าฟ้าวเบื่อยายเด้อ คิดฮอดยายแน่ <laughs> โอ้ย บ่เปิดก็ฮ้อน อุ้ย เย็นหิวาบๆ เย็นหิวาบๆ มื้อนี้ก็ซักผ้า เฮ็ดหยังหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง พี่น้องก็บ่โทรมาถามข่าวยายเนาะ ยายก็อยู่ผู้เดียว <laughs> อิหยังล่ะ มื้อนี้ไปสั่งกระเป๋ามา อันยายเบิ่ง อันยายเบิ่งในเฟซมันคือใบใหญ่ตายมันแท้ บัดส่งมาให้ใบน้อยๆ นี่พี่น้อง <laughs> เอามาใส่โทรศัพท์ โอ้ย ว่าจะแม่นมันตั๋วขายให้ยาย ใครอยู่บ่แพง 189 บาท มันก็งามอยู่พี่น้อง ก็พอซื้ออยู่ เอามาใส่โทรศัพท์ ยายซื้อมาสองใบ มันว่าหนึ่งแถมหนึ่ง ยายก็เลยซื้อ อีกใบหนึ่งอาจจะเอาไปให้ผู้จัดการสาว เอาไปให้น้องสาม ยายซื้อมาสองใบ สองสี เอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ มื้อแลงพ้อกันกับยายเด้อ ประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ยายสิมาไลฟ์สด ไลฟ์สด ด้วยความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องแฟนเพลง แฟนหมอลำ <laughs> อย่าลืมเด้อพี่น้อง วันที่ 13 อยู่กันทรลักษ์สอดแจ้ง วันที่ 14 อยู่ตระการพืชผลก็สอดแจ้ง มื้อนั้นยายเซียนมาบ่นอ ยายเซียนมาบ่นอ เดี๋ยวสิปะทะคารมกับยายเซียนเบิ่ง เอาม่วนๆ ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนเขาก็ว่ายายเป็นบ้า ยายบ่ได้เป็นบ้าเด้ ยายบ่เต็มซื่อๆ โอ้ย ตาแดกตาก ยายกินน้ำก่อน ยายเจ็บคอ อยู่ผู้เดียว ลูกหลานเหลนก็บ่อยู่ แม่บักแผนก็บ่อยู่ พ่อบักแผนก็บ่อยู่ หลานโบก็บ่อยู่ อาโบก็บ่อยู่ เมือบ้านเมือช่องหมด มีแต่ยายบ่ได้เมือ ยายบ่มีรถ <laughs> ยายเอารถไปซ่อม โอ้ย รถยายก็เฒ่าแล้ว อีเขียวมันเฒ่าแล้ว ก็เลยเอาไปซ่อม ถ่ายน้ำมันเครื่องแหน่ เติมน้ำยาแอร์แหน่ ยางบ่ทันเปลี่ยน บ่ทันมีเงิน เอาพี่น้องป้องปาย ต่อไปนี่ยายก็สิได้ไปนำตลอดเด้ ขอฝากช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official แหน่เด้อ ให้ยายได้โผล่หน้านำแหน่ มื้อละเทื่อก็เอาดอก ผู้ใดคิดฮอดยายกันก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ให้ยาย โฆษณาก็อย่าข้ามเด้อ พอได้ซื้อหมากซื้อพลู <laughs> อาแดกดาก มื้อนี้อยู่ผู้เดียวเขาก็เลยว่าสิเป็นบ้า ห้องพ่อบักแผนก็อยู่ใกล้ๆ นี่ล่ะ บักแผนกับพ่อบักแผนก็เมือหาแม่ยายรวย ยายรวยเอ้ย คิดฮอดเด้อยายรวยเด้อ รวยเอ้ยรวย คิดฮอดคิดถึง ฝากแนวกินมาแหน่เด้อ ตำแจ่วบองแซ่บๆ มากินแหน่ ฝากไปถึงพี่น้องที่อยู่ทางกรุงเทพฯ เด้อ เอา เฮ็ดการเฮ็ดงาน ทีมงานกลุ่มของตั๊กแตนนี่ก็ โอ้ย ว่าแต่ไปยามใดนี่ก็ ของฝากของต้อนของกินหลายอย่าง โอ้ ขอบคุณน้ำใจไมตรีนะ ก็ให้อยู่ดีมีแฮง ว่าสิเป็น คุณแดงอยู่ทางนวนครหรือรังสิตนี่ โอ้ย ก็หอบก็หิ้วมาให้ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณคุณยายน้ำเพชร ขอบคุณแม่เพ็ญ ขอบคุณน้ำหวานนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยกัน แล้วก็ขอบคุณอีกผู้หนึ่ง น้องลาตักเด้อ อยู่ทางเมืองนอกเมืองนา ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง หายเจ็บหายป่วยไวๆ ขอบคุณท่านรองธนกิจ พี่ป้อม โอ้ ขอบคุณนายแม่ ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ซุมื้อนี้บ่เอาหยังหลาย เอาแต่อยู่ดีมีแฮงพอ ผู้ใดบ่ได้เอ่ยนามก็ขออนุญาตบาดคำพี่น้อง เว้าบ่หมด เว้าบ่หมด มันหลาย มันหลาย ซอยเข้ามาติดตาม แล้วก็มาเบิ่งยูทูบ ยามบ่ได้ไปลำจั่งซี้ก็จักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่ง มื้อแลงสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง คุยกับยาย เว้านัวหัวม่วน เว้าแบบว่าโตเป็นๆ เลยพี่น้อง โตเป็นๆ เลย อย่าลืมเด้อพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ไกลกะเบิ่งไลฟ์สดเอา อยู่ใกล้อยู่ไกลกะมาเบิ่ง แต่ว่าอยากหลายกะซี้นหลอดเด้อ <laughs> ซี้นหลอดกับแจ่วบอง ยายมัก ขอบคุณพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำเด้อ อยู่ดีมีแฮง แต่ว่าเลขงวดนี้ตัวใดก็บอกกันแหน่ ยายบ่ฝันเลย ยายคาแต่นอน ขอบคุณทุกกำลังใจ ยายก็มาเยี่ยมยามถามข่าว บ่ได้มาดนเลยเด้ ยายบ่ได้มาดนแล้ว <laughs> สิไปเอายาอยู่พุ้นละ ศรีมหาโพธิ์พุ้นละ เอานำบ่พี่น้อง <laughs> โอ้ย อยู่ผู้เดียว รถก็บ่มี จักสิไปไส ย่างไปร้านค้าก็ได้นี่แหละ อาหารญี่ปุ่นกินมื้อแลง อาหารญี่ปุ่น นอนตายเอเลดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เอ้า พ้อกันมื้อแลง ไลฟ์สด ไลฟ์สด พ้อกันมื้อแลงครับ ยายก็สิไปหาเก็บผ้าเก็บผ่อนก่อน เดี๋ยวสิไปซื้อหมากซื้อพลูเนาะ พ้อกันมื้อแลง อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อ ฮักกันคือเก่า ฮักแพงแบ่งปัน เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง ตึง <laughs> พ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สาธุ อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮง สาธุ ถูกหวยรวยเบอร์เด้อ ลูกเต้าดาวใดสุผู้สุคน ไปละ ไปละ บ๊ายบาย